หมุนหมุนหมุน
โอ้อันนี้โอแรง
สมัยก่อน
เบาไปไหมเนี่ย
ได้อยู่
ได้ตัวเอง
เอ็มครับเอ็มครับ
ทำไมมันมามันเป็นอะไรกับกลุ่ม
ไปครับเอ็มครับ
เสียปลายใช่ไหม หรือว่าเสียทั้งเส้นเลย
สบายมีกล้องตอบถามอะไรมากไม่ได้
เมื่อกี้ไงล่ะ
นี่คือ ผมไม่เคยครับผมบริสุทธิ์ครับผม
โกหกนะ
เอาดิเอาดิพี่ถามดิ
ถามดิเมื่อกี้ที่พี่คิดจะถามอะ
ไม่ได้คิดเลยเลยอ่ะ
อะไรติดจมูกพี่ ซิลิโคนเหรอโคน
น้องทำลาย
จะเล่น
ไม่มีใครถาม
อยากถามไหมคิวอยากถามไหม
ถาม
พี่เอ็มอ่ะ
ไม่รู้ยังนึกไม่ออก
พี่เอ็มมีคนที่ชอบแล้วใช่หรือไม่
ใช่
โอ้ย
ใครก็มี
อยู่ในนี้ใช่หรือไม่
อุ้ย
เอาเลย
ไม่ตอบ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ถามอะไร
แฟนเก่า
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ถามว่ามี
เฮ้ยล้อเล่น
แล้วใช่หรือไม่บอกว่าใช่เขาบอกว่าอยู่ในนี้ใช่หรือไม่บอกไม่ตอบ
เออ
หมุนไปอีกรอบหมุนไปอีกรอบ
น้องวัด
เอ็ม
ถามต่อถามต่อถามต่อไงเมื่อกี้
ไม่มันจบไปแล้วไง
ไม่ได้ถามต่อเราไม่
ในบ้านนี้หรือเปล่าในบ้านนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ไหนตอบโกหกตกรอบนะ
เออ
แบบนิดนึงก็ไม่มีเหรอแบบสักนิดนึงอ่ะ
ไม่มี
ที่แบบ
ไม่ชอบใครในนี้เลยสักคนเหรอ
ไม่ต้องถึงกับชอบแล้วแค่สนใจอ่ะ
เออ
ไม่ใช่
นี่คือ react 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 โอ้โห
ทำตามง่วงด้วย
เธอเขิน
ใช่ฉันเขิน ไอ้อะ โอ้โห
เมย์ไม่ใช่เมย์ ไม่ใช่
เอาหมุนนะหมุนนะหมุนนะ
เธอพยายามเธอเล่นใหญ่
โอ๊ย
ว้าวว้าว
เราไม่เล่นเราเลิกเล่นละ
ไม่ได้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 
เดินหนี
เราเลิกเล่นกันเถอะพี่เมย์
เอ็มคุณมีคนคุยอยู่แล้วใช่หรือไม่
โอ้ยเขาถามไปแล้ว
ไม่
ไม่คิดรู้ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ถามแล้ว
อะไรนะ
มากกว่าหนึ่งคนใช่หรือไม่
โหอันนี้มันบ้านแตกนะ
เอ้ย
ไม่อยากถามต่อคำถามเมื่อกี้
ถามดิถาม
ไม่ได้เขาถามไปแล้ว
คนในเนี้ย
เขาถามไปแล้วพี่
ใส่เสื้อสีอะไรอ๋อตอบไม่ได้
ไม่อยู่ไม่ได้ตอบ
ไม่มันถามไปแล้ว
ตอบ
มันถามว่ามีคนคุยหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวเชื่อป่ะ
ไม่คำนั้น
อันนั้นยูตอบไปแล้วไง
เดี๋ยวเราจะหมุนให้โดนเองอีกรอบไม่ตอบเชื่อ
ไม่เป็นไรหมุน
อันนี้ยูไม่ตอบไงยูบอกบ้านแตกแล้วยูตะแล้วยูเลือก
อะไรยูอย่า
ยูเลือกยูเช็ค
มากกว่าหนึ่งใช่
นี่เราจะหมุนให้
ไม่
แม่ ทำเป็น
อะไร
ผมรู้สึกผมเจ็บหนักไงไม่รู้แบบบาดแผลเลือดไหลออกมา
เออมีคนคุยมากกว่าหนึ่งนี่มัน
ไม่คิวโดนน้อยวะ
ไม่แปลกไม่ผิดนะ
ได้คิวโดนน้อยใช่ไหม
ผมว่า
อย่าเลือก
พี่แล้วอีกรอบพี่เอาปะ
อ่ะเอาสิอ่ะ